น่าใช่ไหมพี่ที่ดิน
ใช่
พี่เลี้ยวกลับไปดูใหม่ตรงนี้ตรงเมื่อกี้
เขตห้วย กั้นระหว่างอำเภอพิมายกับอำเภอห้วยแถลง
เขตห้วยอันนี้กั้นระหว่างอำเภอพิมายกับอำเภอห้วยแถลง
จากห้วยไปเนี่ยมันจะเป็นที่ของโคกปราสาท
จากห้วยไปตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละครับ
ตรงนั้นน่ะใช่ของเราไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อจากห้วยไปนี่เป็นที่ของโคกปราสาท
จากตรงนี้
ค่ะพี่จากตรงนี้ไหนไหนไอ้ปักมุดที่พี่บอกอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ข้างในครับอยู่ติดเจดีย์
อ๋อมาที่เจดีเดี๋ยวเราไปดูค่ะพี่เราจอดรถแล้วเราไปดูกัน โอ้โหนี่เดี๋ยวพี่จอดให้หนูซูมตรงนี้หน่อยน่ะพี่จอดให้หนูซูมบ้านหลังนี้หน่อยนี่ไปใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ นะพี่จอดแถวนี้ค่ะ นี่นะคะ ทำเป็นเหมือนบ้านพักรับรองเลยค่ะ อยู่ภายในพื้นที่นะคะ พี่ไปอีกหน่อยนึงค่ะพี่ นี่นะคะทำเป็นเหมือนบ้านพักรับรองเลยค่ะ นั่นนะคะ อย่างนี้แสดงว่ามีพระอยู่จำนวนมากมายเหรอคะพี่ทำไมถึงมีสำนักสงฆ์
ก็ไม่รู้ครับว่าเขาอยู่เองเลย
เดี๋ยวเราไปจอดตรงกลางเจดีย์ดีไหมคะพี่
ครับ
เจดีย์ ร่มรื่น อ๋อมีซุ้มขายของเหรอคะ
ครับ
ฮะ
ใช่
นี่ซุ้มขายของเหรอ
ว่าอย่างนั้นเลย
มีซุ้มขายของอยู่ในวัดได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่เจดีย์นี่ตอนนี้หนูมานี่ยังเห็น ยังสั่งไม่เซ็ตนี่เซ็ตหรอวะสมบูรณ์แล้วมั้ง
หมุดมันอยู่ตรงไหนนั่นผมลืม มันจะมีหลังใหญ่ๆอยู่
คือสั่งเพื่ออะไรอ่ะถ้าไม่ใช่เป็น บรรจุอัฐิของแม่ อ้าว เออ เดี๋ยวนะคะพี่เขากำลังเดินหาจุดที่ปักหมุดนะ นี่ก็เป็น บริเวณที่อยู่ในวัดโคกปราสาทนะคะ ที่เรากำลังตามหา ว่ามันเป็นของของเราเป็นพื้นที่ของเราแล้วทำไมมันถึง ไม่ได้ครอบครอง วัดโคกปราสาทค่ะ มีตู้ขายของด้วย มีตู้ขายของด้วยนะคะ ตอนแอดมานี่ยังสั่งไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้สั่งเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นบึงบัวนะคะ บึงบัว มีรถบรรทุกจอดอยู่ในนี่ด้วยนะคะ มีรถบรรทุก มี รถทัวร์จอดอยู่ด้วยนะ งงเหมือนกัน หรือว่าจะเอาไว้ก่อสร้างหรือยังไง มีรถไถ รถทัวร์ รถบรรทุกจอดอยู่ครบเหมือนกันนะคะ